สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้นะครับผมสิ้นมนต์ขลังแล้วนะผมเกลนจอห์นสันเนี่ยฟันธงว่าไรซ์ครับไม่เลือกลงหลุมผีอย่างแน่นอนนะ เกลนจอห์นสันครับผมอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษครับมั่นใจว่าดีแคลนไรซ์ครับกองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ตัดสินใจย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะในฤดูร้อนนี้อย่างแน่นอนนะครับ ปีศาจแดงเนี่ยตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเลยนะว่าต้องการเสริมทัพคว้าดาวเตะทีมชาติอังกฤษครับมาร่วมทีมแม้มีค่าตัวมหาศาลกว่า100ล้านปอนด์นะครับโอ้โหเยอะมากๆนะฮะ อย่างไรก็ดีผมจอห์นสันเนี่ยกล่าวว่าผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะหาใครที่ดีไปกว่าดีแคลนไรซ์ครับได้หรอกนะ หากเขาพร้อมย้ายเนี่ยผมคิดว่าเชลซีหรือลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมีภาษีเหนือกว่าพวกเขาอย่างแน่นอน นักเตะแบบนี้เนี่ยมาแค่ครั้งเดียวครับยูไนเต็ดก็มีดอนนี่ฟานเดอร์เบกอยู่แล้วนะครับหรือใครก็ตามทีนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยยังพยายามเซ็นสัญญานักเตะในตำแหน่งนี้มาอีกด้วยจำนวนเงินที่มหาศาลครับมันไม่ work เลยจริงๆนะครับ หากผมเป็นไรซ์เนี่ยให้พูดตรงๆครับผมก็คงเป็นกังวลนั่นแหละผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ใช่แมนยูเนี่ยในสมัยเมื่อก่อนแล้วนะครับ มันเคยมีช่วงเวลาที่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโทรมาหาเนี่ยคุณก็จะย้ายไปนี่คือสถานที่อันดับหนึ่งที่ทุกคนอยากไปนะครับแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความน่าหลงใหลในแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ผมไม่คิดนะว่าเขาเนี่ยจะลงเอยด้วยการไปที่นั่นครับไม่ว่าพวกเขาจะอยากได้เขาหรือไม่ก็ตามครับแต่ในแง่ของธุรกิจนั้นเนี่ยผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยควรนั่งรอจนถึงซัมเมอร์ครับแล้วค่อยประเมินสถานการณ์ของทุกคนอีกต่อไปนะครับ ก็คือแมนยูเนี่ยมีข่าวที่จะเอาตัวดีแคนไรซ์เนี่ยมาหลายพักแล้วนะตามที่ผมเคยอ่านไปนะครับคืออยากได้มากครับดีแคนไรซ์แต่ตัวเองเนี่ยมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกอยู่แล้วครับแต่ก็ยังจะเสริมนักเตะเข้าไปด้วยผลงานแบบนี้ของแมนยูยิ่งไม่ค่อยประทับใจดีแคนไรซ์มากเท่าไหร่นะครับ แต่มีสิทธิ์ครับที่อาจจะย้ายไปก็ได้ครับหรืออาจจะไม่ย้ายก็ได้นะแต่ค่าตัวแพงมากๆครับ100ล้านปอนด์ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อกับเส้นทางอนาคตของเขาเองแล้วก็ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะต้องติดตามจริงๆครับผมขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดๆแบบนี้ครับไว้เจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ